ก็ถือว่าเฮือนหลังนี้ก็ถือว่าน้อยก็ถือว่าเฮ็ดตามที่ตามคลองเนาะ
โดย
อ่านอนมื้อแรงบ่คืนแรกบ่นี่
โดย
อืมมื้อแรงนี่ได้คืนแรกเนาะ
โดย
อ่าและอันทางน้องสุกเด้ซะตอนนี้อันนอนอยู่ไส
นอนอยู่ตุกเนาะ
อืมมีมีกระตุกตัวหนึงอีกเนาะ
แม่น
โอ
บัดนี้สิย้ายมานอนพี่แล้วบัดนี้
้ เอ่อมานอนนำแม่แล้วบัดนี้เนาะ
แม่น
<laughs> เออ อ่าโตพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าผ้าลมฝนตกพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าฝนตกดีตกมวนขนาดพี่น้องเอ้ย ยังลงมิดอยู่ตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาก็ตอนนี้พี่น้องเอ้ยบ่าวจันพาพี่พาน้อง มาพี่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่บ้านเฮือนซาน ของทาง ป้านางพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะอ่าฝนก็ยังตกหงีหงีหงีอยู่พี่น้องหากระเซ้าเมื่อกี้นี้เนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเนาะ อ่าฝนตกก็ยังกล้าแข่งพี่น้องเอ้ยน้ำออกแกงกะสิลอยมาหาแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มาหากินต้มไก่ นำแม่ป้าเพิ่นสะก่อนพี่น้องเอ้ยมื้อเนาะ อ่าเพราะว่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะแม่ป้าเพิ่นก็ขึ้นเฮือนใหม่ ใส่หญ้างามแล้วว่าซั่นพี่น้องอ่าได้ไปสั่งแน่เด้กินมื้อนี้เนาะ อ่ะก็ ถือว่ามื้อเดียวกันพี่น้องเอ้ยกับ เฮือนของน้องกระเตเนาะพี่น้องเนาะเอากะบ่จันกะขึ้นไป อ่าผูกต่อต่อแขนเนาะไปมอบกับข้าวกับน้ำพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี้ถือว่าสำเร็จเรียบร้อยเนาะแล้วก็หวนคืนกลับลงมาพี่แด้พี่น้องเอ้ยอยู่เฮือน ของป้านางเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ทีมงานเฮาไปทางไหนเบิดแล้วอันนี้พี่น้องเอ้ย เม่นเมื่อเบิดแล้วบ่เนาะ <laughs> ฟ้าฝนยังตกอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าตกกะสิยอมมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเพื่อต้มไก่ <laughs> มาเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดแล้วเนาะป้าพี่เปียกเปื้อนมาเลยพี่น้องเอ้ย ซุ่มเย็นขนาด ล่างหลังคาเราเลยเนาะ บ่อ้าวพี่เต็มอื่นขึ้นอยู่ทางนี้พี่น้อง สบายดีน้องๆทางนี้เนาะอ้าเมน้องทงกันมา โดยสบายดีเมป้าเนาะห่วยคือคือพากันมานั่งอยู่หยังอยู่นี่
คุดคลองน้ำคุดคลอง
ลบผล
อ้าเฮงอีดีพี่น้องเอ้ยนี่อาจารย์พามาเบิ่งเนาะ
น้ำเปียกแล้วก็เลยนั่ง
น้ำจนเต็ม
มานั่งเช่าบนฝนตก
อันนี้แหละเนาะแม่ป้าเพิ่นว่าปักซุ่มซุ่มเย็นเนาะ
โดย
เอ่อขึ้นมือขึ้นเฮือนถือมือแล้วซะนี่พี่น้องเอ้ยมือสั่นมันดีอีดีเนาะ โฮมเย็นพี่น้องเอ้ยเย็นคัก ไปทางไหนเพิ่นแหละทีมงานบาดนี้
นั่งอยู่พุ่น นั่งอยู่เพื่อนป้าเต็ม
พากันนอนอยู่พุ่นบ่
โดย
ว้ายพี่น้องเอ้ยบ่แม่นกินต้มไก่อิ่มแล้วไปนอนเบท้องอยู่บ่ทางนั้นเนาะ <laughs> คือมาคักแท้อ่าทั้งหลายละสบานี่บ่จันมาที่หลังซ้ำบานี่เนาะ
ยามไม่ล่ะเพิ่นขึ้นน่ะ ยามไหมยามไหม
มาน้ำหลังก็บ่เป็นหยังแล้วว่า
เราจะขึ้นผู้แขนผู้ชัง
โดย
ว่าป้าสิขึ้นเทิงผู้สามีป้า ใช่ละลูกชายได้คือเห็นว่าน้ำคลิปของบ่เสียงเพิ่นคือเห็นลูกชายมานำเออเอิ้นเพิ่นมาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอยากเห็นเบิ่งหน้าเบิ่งตาเพิ่นเบ็ด
โดยเดี๋ยว
เอ่อชัดๆก่อนพี่น้องเอ้ยคือกันอยู่บอกกับแม่เนาะ <laughs> ว้านี่พี่น้องเอ้ย เป็นระเบียบเรียบร้อย เนาะอ่าเป็นปลาแหลกเบ่งนัว อ่าเต็มเอิ้นเทินอยู่พี่พี่น้องเอ้ยเออเป็นหม้อเป็นเหกเนาะ บ่น้องลิ้น บ่ได้ไปดินอยู่น้ำน้องทงบ่มื้อนี้ บ่ได้อยู่เฮือนนั้นบ่
พักกลับมา
เดียวทมทาน
อากามา อื
มาทมทานช่วยเพื่อน
ม โดย <laughs> โอ้แม่ป้าก็ใส่สีแดงปาบๆอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าสบายดีเด้อแม่ป้าทั้งน่ะ <laughs> เดี๋ยวเอิ้นเพิ่นมาอยู่สิผูกแขนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อยากเห็นหน้าเพิ่นมานั่งเฮียงกันมึงอยู่คือกันบ่แม่กับลูก <laughs> เดี๋ยวได้ไปสั่งแม่ป้ากินมื้อนี้
โอ้ยละหมูกับสั่วไก่
โอ้เบิดเด้อบ่เนาะ ย่านอยู่เด้อบ่
กา จังว่าแล้ว
อ่าเดี๋ยวสบายด
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
ีเนาะสบายดี
อ่ะขึ้น
พาขึ้นมาเทิงอยู่เนาะมาผูกแขนมาน้ำลางหมู่
โดยโดยโดยบ่เป็นหยังบ่เป็น
หมู่เมื่อเบิดเด้อบ่นี่คือมิดสมอยสิแท้
เมื่อแล้ว
อ่าโดยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเมื่อเบิดแล้วว่าซั่น
บ่แล้ว
<laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยเอ้าบ่เป็นหยังเนาะเมื่อแล้วกะอ่าบ่จันมาน้ำลังพี่น้องเอ้ยกะหากะขึ้นเฮือนคือกันทางนั้นกะเนาะ อ่ากะ
ไปขึ้นเรือนน้องแต่ละวะ
อ่า แม่นคือเฮือนน้องแต่แล้วแล้วกะวิ่งลงมาพี่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ มาร่วมยินดีน้ำมีตู้เพิ่นก่อนน้ำมีป้าเพิ่นก่อนบ่ได้หัวบ่เฮือนเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยหลังน้อยแต่ว่าแน่นหนาเด้อเอ่ออย่าพอ
บ่หัวสะหน่อยนึงนี่
แม่น
ขาด
มันสาดเนาะ
เออมันนั่นโดนแป้นนี่
โอ้ถ้าว่า ลมนี่ก็มันก็สาดอยู่แล้วเนาะลมเนาะ
ต้องหาแนวมาขัง
อืมต้องหาแนวมาขังเอาเด้อพี่น้องเอ้ยเด้ออ้าวโอเคเนาะขึ้นไปอ่าร่วมยินดีน้ำมีตู้เพิ่นก่อนน้ำเมเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ขออนุญาตขึ้นเทิงเฮือนเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยอ่าพาขอนเพิ่นก็เป็นตะเมาะตะเมะเนาะพี่น้องเนาะ
ลงไหม
โดย
กำลังงามพี่น้องเอ้ยซ้ำนี่เนาะ <laughs> อ่ามีผู้ใดมานี่อันแม่ป้ามื้อนี้
อัน
มีไผในป่า
มีแบบเบาลี่ลุงเฮิมแล้วก็
อืม
เบาบุญเบาเสียง
โดย โอ
แล้วก็พามี
้ โดย
เบาเท่
โอ้เราว่าลายได้สะนี่เนาะมันบ่เต็มซะบ่บ่นั่งบ่ชนนี่เนาะ
ผู้ขึ้นผู้ลงนั่นแหละ
มื้อเช้าเนี่ย มื้อเช้าเนี่ยวนองค์กองแล้วแถวนี้
อืมบนเลยเนาะ
โดย
รอคิวกันอยู่ตุลางก็มีอีกเนาะ
ดู ใครแน่แหละยังบ่ได้เมื่ออยู่ยังส้นผล
<laughs> อ่า แม่นแม่นแม่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
ป้ากับบ่ฮู้คน
หลายคู่หลายคนเนาะมาหาเนาะ
โดย
เอาตอนรับเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะว้าขอส้มเบิ่งในเรื่องข้างในผู้เนาะ โอ้ทรงสิเป็นแต่นอนแค่นี้พี่น้องเอ้ยเนาะทรงสิเป็นแต่อุ่นซ้ำ <laughs> เออ
คันคันยามหนาวก็อุ่นได้
อืมโดย
ป้าว่าได้
โอ้เห็นปลากระป๋องว่าเตียงน้ำได้เนาะ
โดย
เป็นแก๊สเลยบ่แม่ป้า
โดย
อ่าสำสิกินอันนี้เนาะ
โดย
ร้อยกระป๋องพอได้เนาะพี่น้องเนาะ
บาลี่เพิ่นซื้อมาให้
โอ้เป็นห่วงทางแม่ป้าเพิ่นย่านหาอยู่หากินบ่ได้เนาะ
โดยโดยโดย โดย
อืมโดย
กับมีอยู่ได้ย่ำขาดเขิน
เออพอได้แกะเนาะพอได้กินพี่น้องเอ้ย
แม่นพอได้แกะ
ป้าเบิ่งหน้าชัดๆก่อนพี่น้องเอ้ยบาดนี้เนาะบ่เคยเบิ่งคักจักเทื่อเนาะ คือกันอยู่ได้พี่น้องเอ้ยแม่กับลูกเนาะโอ้โดยโดยโดยเอาจากสีมันมืดนิดนึงมันอยากสะท้อนแสงเนาะ
คืออยู่
เออโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะอืมขอโทษเด้อเนาะยังบ่เคยสัมภาษณ์จักเทื่อพี่น้องเอ้ย ซื้อซื้อนี่ใดก็ซื้อบ่าวซุก
ชื่อสุ สุ โดย
โอ้จักปีได้อันนี้ในเมปะ
ยี่สิบห้าปี
สิบห้าปีเนาะยังเป็นน้องบ่าวจันอยู่เนาะ <laughs> อ่าคนนี้ว่าแม่ป้าที่ว่าเจ้าว่าเลี้ยงมาแต่น้อยๆนะ
โดย
อืมอยู่น้ำกันเลยเนาะ
โดย
เออทำมาหากินน้ำกันเนาะพี่น้องเอ้ยเออเห็นตัวจริงแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เห็นนี่ได้สบาดนี้พี่น้องเอ้ยต้มไก่กับเบิดแล้วบ่จัก เบิดแล้วว่าซั่น <laughs> เออบ่เป็นหยังเนาะมื้อนี้ก็ว่าว่าจันตั้งมุกตั้งใจแข่งผ้าแข่งผลมาพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเพื่อมาร่วมยินดีนํเด้อเนาะดีใจนํได้มงซนมงเศร้าพี่น้องเอ้ยเนาะมาบัดนี้ก็
โดย
บ่ว่าหลายยายห้างพี่น้องเอ้ยผูกแขนเอามือเอาวันซะก่อนบัดนี้เนาะ อืมเดี๋ยวเป็นที่ใดพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> มาผูกแขนก่อนเดี๋ยวจึงล้มกันต่อพี่น้อง มาสับพี่น้องเอ้ยเนาะมาจันสีผูกต่อต่อแขนเอาพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะนี่ป้านางเนาะเดี๋ยวนะ
โดย
ให้กวดนี้ให้กวดนี้ดีกวดเข่าเนาะแม่ป้าเนาะก็ขอให้เจ้ามีแต่ความสุขบัดนี้เนาะก็อยู่กับครอบกับครัวอยู่กับลูกบัดนี้เนาะเป็นที่ใดแล้วลูกชายเอิ้นแม่ได้บ่
โดย
เอิ้นแล้วเอิ้นบอก <laughs> นี่พี่น้องก็ดีใจน้ำเด้อเนาะมาพบหน้าพบตากันสักที่หนึ่งบัดนี้เนาะนอนดีพันม่วนกันอย่าลืมบอกกันได้พี่น้องเลย <laughs> เนาะพันเห็นเลขเห็นเบอร์ก็ได้เออ
บอกอยู่
เออมาสพี่น้องเอ้ยเนาะทางนี้เอ่อลูกชายเนาะให้กดดีให้กดดีดีกดเข้าเนาะเอากะขอให้เป็น เอ่อลูกชายที่ดีบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งแยงเมเด้อเนาะ
โดย
อ่าอยู่น้ำกันแล้วพี่น้องเอ้ยนี่แหละเนาะเมผู้มีพระคุณเฮาแล้วพี่น้องเอ้ยมาพบมาพ่อเคยคิดอยู่ว่าว่าจะได้พ่อกันเมนี่
ก็คิดอยู่
คิดอยู่เนาะ
แม่น
เมื่อก่อนในฮู้อยู่ว่าว่าเพิ่นอยู่ไทยอยู่หยังนี่
กับมีแต่ผู้แม่ทางนั้นละบอก
อ๋อนี่เพิ่นเอิ้นแม่คือกันเนาะ
แม่น
อ๋อ <laughs> โดยโดยพี่น้องเอ้ยเอ่อแต่ว่ายังบ่เคยเห็นหน้าจักเทื่อเนาะเมื่อก่อนอืมเป็นนี่ใดมือแรกมือแรกเนาะขอถามเนี่ย
ยัง
แม่มานี่นะเห็นเห็นหน้าเพิ่นครั้งแรกรู้สึกเหนื่อย
กับ ยังบ่ รู้ปานใดนะ
ยังบ่ฮู้ปานใด
อ๋อ
ยังบ่ฮู้ค่ะ
ยังบ่มั่นใจนะว่าเป็นแม่แม่นบ่เนาะ
แม่น
โดย
<laughs> โอ
เพิ่นก็ลีกหันลีกนี่
้ อื
แม่เว้านำก็บ่เว้าเลย
ม อื
ไปเฉยย่างงอก
ม โดยอ่ากะ
ๆยังบ่ฮู้ว่าไผเป็นแม่แท้เด้
เออมาแต่กับแม่ป้านี่ได้ได้บอกเพิ่นอยู่บ่บอกบอกเพิ่นอยู่บ่ว่าคนนี้เด้อจังซั่นจังซี่นะ
บอกแล้วเห็นเพิ่นเลิงลางเลิงลางและแม่ก็เบิ่งอยู่เพิ่นเลิงลางเพิ่น
เอ
บ่ปาก
อ
หาปากนำกับบ่ปากบางคำก็ปากอยู่อาบ่แม่
อื ม โดยโดยพี่น้อง
จนแม่ให้พี่แลแม่จังเว้าบัดนี้
อืม
แม่ก็แค้นแล้วเนาะลูกบ่ห้องแม่ได้ลูกเขาบ่จักว่าแม่หั่น
แม่น <laughs> กับบ่ติเพิ่นเนาะแม่เนาะเพราะว่า
แม่นละกะ
อยู่นำเอ่อห่างกันตั้งแต่น้อยเห็นเนาะว่าแล้วก็อืมบัดเอิ้นแม่ป้าบัดเป็นแม่เนาะ
แต่น้อยแล้วแต่สองปี แม่แล้วเต็มชกเต็มปากแล้วแม่
อืมโดยโดยพี่น้องเอ้ย
แล้วก็แม่ก็ให้แล้วบัดนี้ให้แล้วแม่ก็เว้าแล้ว
อ่ะ
เจ้าสู่เว้าว่านั่นได้หำ
<laughs> อืม
แม่แต่แท้ได้หาคอยว่า
โอ
ลาวได้เป็น้ผู้เกิดคอยบ่ได้เป็นผู้เกิดคอยว่าคอยเป็นผู้เลี้ยง
พูด อ่า โดย
บอกลูกหัน
เพิ่นก็เลยอัน
เออในใดก็แม่เฮาว่า
แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าถึงสิให้สิดีส่ำใดกับแม่เฮาเนาะ
บ่ก็บ่ได้ให้ผู้นี้ก็ได้ <laughs> หัก
<laughs> โดย
เราบ่จักเด้
แม่นพี่น้องเอ้ยโอ้โดยโดยโดยเอาก็ดีมกดีใจเนาะบัดนี้มาเสียเดียวผู้
ก็เดี๋ยวนี้ก็แม่อยู่แม่หมดทั้งสองว่าซั่นซะ
แม่ทั้งสองคนบัดนี้เนาะ
โดย
โอ้มีแม่สองคน
ผัดแม่ป้านี่ก็ก็เคยในบ้านนี่เคยเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแล้วสิเฮ็ดแนวใดล่ะ
<laughs> โดยเอาผู้ ผู้แคนเอาเพิ่นก่อนสามีผู้ที่สองของเงินอันบ่าวสุกเพิ่นเนาะโอ้ยเอาแม่ป้ากันเนาะพี่น้องเนาะอ่าที่ให้มุงส่วนมุงเศร้า อ่าเลี้ยงดูทางหลานเนาะเอิ้นหลานเนาะ
อืม
อ่าก็เอิ้นว่าลูกแล้วกันเนาะอืมเอาก็ขอบมกขอบใจหลาย
บ่มีเพิ่นก็ลูกก็ ลูกอันป้าก็บ่มีบ่อนส้นคือกันแหล้วนั่นก็อาศัยเพิ่นนี่ละ
ๆเดี๋ยว อาศัยกันเนาะเพิ่งพาอาศัยกันเด้อแม่ป้าเด้อขอบมกขอบใจหลายๆเนาะเออเบิ่งแยงตั้งแต่น้องทงผู้พี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าเป็นที่พักพิงศูนย์บำบัดก็ได้อันนี้พี่น้องเอ้ย
โดย สาธุ กะ แม่
<laughs> เออ
ทั้ง ทั้งลูกน้องชายทั้งลูกน้องสาวป้านี่เลี้ยงกับอ้ายชุมเพิ่นนี่
อืม อ่าตัวสิ สิแม่นเจ้าสิได้บุญได้เนาะแม่ป้าเนาะ
สาธุคันได้
อืม
ผู้หนึ่งหันผู้ผู้ยิ่งลูกอาวน่ะ
เออ
อันนั้นก็เมียนี้ปะได้บ่าวจันรับปากขนาด
อ่าตัวนั้นครับพี่น้องเอ้ย
เออ
โอ
ผู้นี้ไปบ่ได้เฮิงกับผู้นั้นกับเมียนี้ปะลูกฮักก็ได้ปีปลายผู้นะฮะ
้ อืม ก็เลยมาให้ป้านี้เลี้ยงนั่นกะ
โดยยังกินนมอยู่คอยก็
อ่าพี่น้องเอ้ย
เท่าทานนี่แหละกับอ้ายจุเพิ่นแล้วก็ซื้อนมให้หลานกินแหน่แล้วจะซื้อข้าวนะ
<laughs> เออ
บัดแล้วได้หาปีได้แม่มันไปไทย
อืม
แม่มันคืนมาแล้วแม่มันมาขอเอาขอเราเอาให้
โดยขอแล้วก็
เอาให้แม่มันคืน
เพิ่นมาเอาขออยากได้คืนเนาะใหญ่เลยโอ้พี่น้องเอ้ย
โดย
เอากะอ่าส่งเพิ่นเนาะลูกเพิ่นเด้พี่น้องเอ้ยเฮาก็เลี้ยงดูเท่าที่เฮาเลี้ยงได้เนาะแม่ป้าเนาะ
โดย โดยโดย
โอ้พี่น้องก็ได้บุญหลายบุญหลายแม่ป้า <laughs> เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเนาะ
อ่าบัดคือคุมื้อนี่ฮะก็จักอยู่ไสอยู่ยาได้ยินข่าวแต่ว่าเอาผัวอยู่บ้านมอเมืองว่าซั่นหักป้าก็ยังบ่ได้เห็นบ้านมอเมืองจักเทื่อ
กะ อืม อืม อ่าแต่ว่าเห็นความสำเร็จความไอ้ที่เพิ่นอยู่เป็นครอบเป็นครัวได้ก็ดีใจแล้วเนาะ
โดย
บ่ได้หวังหยังดอกเนาะแม่ป้าเนาะ
วิทย์ในบ้านนี่ป้าก็เลยว่าว่าคอยเลี้ยง บักหำตัวนี้ก็ใหญ่แล้วเขาว่า
อืม
แล้วก็เช่าแล้วเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานคนเฒ่าแล้วบัดแล้วยังบ่เช่าใด
<laughs> เดี๋ยวยังมีอีก
มีอีก
ยังแบบกิวอันแม่ป้านี่ที่ว่าเหมาะกับการเลี้ยงเอ่อเด็กไปจักเนาะ
มีอีกในบ้านนี้อัน โทนี่ได้บาทนี่เลี้ยงโทนี่ลูกเอาอีกได้บาทนี่
ฮะพี่น้องเอ้ยโอ
เออเลี้ยง้ลูกเอาอีกฮากะ
ยเนาะ
ฮากะจากคอยไปได้จักปีบ่ได้บ่สามปีสี่ปีประมาณนี้แหละ
<laughs> ฮะ โอ
นี่จาก้วางวางคอนี้ปะนี่
อืม
วางคอจุ่มนี่นี้นี่
โดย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 พี่น้องเอ้ยเนาะ
ฮากะจาก ไปนะ
เอา กะ
อันบ้านนี้ก็อันนั้นก็แม่นี้ปะอีกแล้วได้
อ่าอยาก <laughs>
เอออยู่น้ำพอสองคนนั่นน่ะก็ได้
เออ
พอปัด ตาบอดซ้ำอีกอันนั้นก็โอ้ยลำบาก
อ่าพี่น้อง โอ้ยเนาะกะพังเสียงพลไปนำพังเสียงป้าไปนำพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
เนาะซุ่มเย็นคักขนาด <laughs> เออ
ลำบากยังว่าคอยลำบาก
กะเนาะอันอยากนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอยากบอกทางอันน้องซุกเนาะ
โดย
อ่ากะบ่ให้อ่าลืมบุญลืมคุณเนาะ
โดย
ให้อันนี้แหละพี่น้องเอ้ยได้ดิบได้ดีหรือว่าได้อ่าหยังมากกะวิแบงเพิ่นเนาะ
โดย
อ่าเบิ่งแยงทางแม่ป้านี่แหละถือว่าเป็นแม่ผู้หนึงเลยก็ว่าได้เนาะเลี้ยงตั้งแต่เฮายังน้อยๆสิ อ่าเว้าพื้นให้พี่น้องเอ้ยเว้าขอโทษเนาะสิขี้สิเหี่ยวเนาะจนใหญ่
ติดแล้วจนใหญ่
<laughs> โดยพี่น้องเอ้ยเอาก็ถือว่าเฮือนหลังนี้ก็ถือว่าน้อยก็ถือว่าเฮ็ดตามที่ตามคลองเนาะ
โดย
อ่านอนมื้อแลงบ่คืนแรกบ่นี่
โดย
อืมมื้อแลงนี่ได้คืนแรกเนาะ
โดย
อ่าและอันทางน้องซุกเด้ซะตอนนี้อันนอนอยู่ไส
นอนอยู่ตุกนะ
อืมมีมีกระตุกตัวหนึงอีกเนาะ
แม่น
โอ
อันนี้สิย้ายมานอนที่แล้วบัดนี้
้ เอ่อมานอนนำแม่แล้วบัดนี้เนาะ
แม่น
<laughs> เออพี่น้องเอ้ยเอาก็มีทั้งนอกทั้งในได้เฮือนเพิ่นกับพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าหลังน้อยอยู่แต่ว่ามีนอกมีใน แล้วก็มีหม่องจูพื้นจูไผเนาะครบหมดแล้วเนาะแม่ป้าเนาะ
โดย
เป็นหม้อเป็นแหกเป็นครกเป็นโอ้พี่น้องเอ้ยครบหมดเลยเครื่องครัวเฮือนเนาะทางบอดี้เฮาจัดสรรมาให้ อ่าบ่จันก็มาแต่โตมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่มีหยังมาขึ้นเฮือนนำซับ
โดยโดยบ่เป็นหยัง มาก็ดีแล้ว
<laughs> มาร่วมดีใจนำเนาะแม่ป้าเนาะ
ดีใจนำกันดีใจแล้ว
อืมให้
ป้าก็ดีใจนำ
เออเอาเอามือหน้ามือในผู้ใดสิแวะเวียนมาดินมาแอนน้ำใหม่เด้อแม่ป้าเด้อ
โดย
มื้อนี้ก็มาผูกต่อต่อแขนก่อน ลูกสาวก็มานํอยู่นั่นรถผู้เนาะนอนอยู่ เมื่อกี้นี่นะเมียก็มานํเนาะเอ่อกสิพากันเมื่อส่งเพิ่นก่อนบัดนี้เนาะ
โดย
โดยจังใดก็ดีมกดีใจเนาะขอบบุญขอบคุณทั้งผู้ใหญ่เพิ่นเนาะที่เพิ่นให้ที่พักพิงพี่น้องเอ้ยเนาะเอ่อมีมื้อนี้ได้ก็อ่าย้อนเอ่อพ่อแม่ใจดีนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาอยู่นี่ไปก่อนเนาะแม่ป้าเนาะ
โดย
เว้าพื้นมีบุญมีวาสนาพี่น้องเอ้ยมีที่มีทางเป็นของตัวเองเนาะ จัง อพยพไปอีกพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้โดยโดยโดยเอาจังใดก็มื้อนี้วัดจันทร์ลาก่อนเด้อ
โดย
โดยดีใจนำเด้อเนาะดีใจนำ
อ่า
โดยน้องอัน น้องอัน
น้องซุก
น้องซุกเนาะพี่น้องเนาะฝากเบิ่งแยงแม่เด้อบัดนี้เด้อ
โดย
เนาะพี่น้องเอ้ยพ่อเลยเด้อพี่น้องเอ้ยพ่อแม่เลยเด้อบัดนี้เนาะ ก็ถือว่าวันปลายสุดท้ายเนาะได้พบหน้าตากันกับ ดีมกดีใจพี่น้องเอ้ยเนาะโดยมีหยังอยากบอกทางผู้ใหญ่เพิ่นบ่มีปะเพิ่นเชื่อเพิ่นเบิ่งทางช่องของบ่จันก็มีได้เนาะ เออเป็นยังไงมาจากเว้าหยังบ่เนาะนำเพิ่นเนาะเพิ่นนั่งเบิ่งอยู่ได้นี่เนาะพี่น้องเอ้ย
บ่มีหยังแล้วก็มีแต่ขอบใจเพิ่นขอบคุณเพิ่น
อืม
โดย
ที่
ขอบใจหลายๆถูกที่
ยืน อืมที่ยื่นมือมาซอยลูกซอยเต้าอันนี้ก็
โดย
ลูกหลานก็ดีมกดีใจ
ขอ
มีแต่
โดย
ให้อยู่ดีมี
สุขภาพเพิ่นแข็งแรง
เอ่อ
อายุมั่นขวัญยืนเพิ่นให้สาธุ
สาธุเนาะมีมีแต่อยู่ดีมีแห้งเลยเนาะใบป้าเนาะ
โดยโดย
เอ่อเบิดเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นต้องการก็ได้
ให้เจ็บให้ไข้และให้สุขภาพแข็งแรงนั่นแหละเนาะ
โดยโดยโดยเอากะก่อนจากไปก็เอ่อตบท้ายด้วยถามคำถามนี่ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะทางน้องสุกเฮาเป็นนี่ใดแล้วเนาะแบบ ถึงวัยนี้มาเนี่ยก็มันก็อยากมีครอบมีครัวได้บัดนี้เนาะ
แบบนี้อยู่
มีอยู่บ่ผู้มักผู้ฮักเดี๋ยวนี้
ยังเหรอ
ยังบ่
แม่
อ่ายังบ่ทันได้วางแผนเลยตัวนี้เนาะ คำมีนี่ก็จะเอาเงินเอาคำใส่ได้ไปแต่งเพิ่นเนาะ
แม่น
โอ้ยโดยพี่น้องหาแต่งเองเด้ออย่าให้แม่อย่าหาของเงินแม่ไปแต่งเมียได้พี่น้อง
แม่ก็
เนาะเมียแม่ก็บ่มีเนาะ
โดยแม่
แม่มาแต่ใส่แม่ก็สิอาศัยลูกได้
โดย แม่นมีแต่เพิ่นสิขอน้ำเจ้าหั่นแหละบัดนี้พี่น้องเอ้ยเอาถ้าฮักถ้ามักกันก็หาเงินแต่งกันเนาะ เออก็หลีกเลี่ยงบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าถึงฮอดไว้ฮอดอ่าสมควรเนี่ยก็อยากมีครอบมีครัวก็เป็นธรรมดาเนาะ อืมก็ขอให้พ่อพ่อคนที่ดีเด้อ เนาะหักแพงกันเนาะเอ่อหักพ่อหักแม่เนาะ <laughs> เอาไปก่อนสวัสดีเนาะสบายดีเด้อแม่ป้าเด้อเบิดสุขคนเนาะเอ่อมื้อหน้าสิมาดินน้ำใหม่โอ้เสียงฝนม่วนขนาดพี่น้องเอ้ยเงานอนได้แบบนี้เนาะ <laughs> โอ้สวดสวดเนาะฝนตกดินครับอ๋อผู้พี่น้องเอ้ย
ต้นไม้ต้นไหลก็ชื่น
แน่ซื่นบานเนาะซุ่มเย็นคักขนาดเพื่อนแม่ป้าเพิ่นพี่น้องเอ้ยเออนอนผ่านม่วนเด้อแม่แดงเด้อ <laughs> เออหาลูกชายนอนเผาหน้าบ้านให้แม่พี่น้องเอ้ยเนาะอืมอ่าสะอาดสะอ้างพี่น้องเอ้ยเราถมเนาะ เออเมื่อก่อนเป็นตะลุก เออนี่แหละพี่น้องเอ้ยคือว่าคนอยากได้เนาะพี่น้องเนาะเฮ็ด เออเพิ่น ทานมาซำนี้ก็เฮ็ดเอาพี่น้องเอ้ยอืมดีมกดีใจน้ำลาวพี่น้องเอ้ย เอาเนาะมื้อนี้บ่าวจันกะมาร่วมยินดีผูกต่อต่อแขนเอาแม่ป้านางพี่น้องเอ้ยน้องสุกเนาะ ที่พักภาคจากลูกจากเต้าไปตั้งแต่ ลูกยังน้อยๆว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เอ่อเว้าแบบภาษาบ้านๆเฮากับ ปุดออกมาก็แม่นหนีจากกันเลยว่าซั่นเอ่อมาแล้วก็แม่ก็ ให้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยลูกบ่เอิ้นแม่เนาะ <laughs> เพราะว่าแม่เพราะว่าลูกก็เข้าใจเราอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า เรานี่ก็ ยังบ่มั่นใจเนาะว่าเป็นแม่แท้ๆนะพี่น้องเอ้ยอ่ากับบัดนี้ก็โอ้อยู่นํกันแล้วฮักแพงกันดีพี่น้องเอ้ยเอาก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาบัดนี้เนาะเอาก็ไปก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่จันกะ เอ่อเมื่อพาลูกพาเต้าเมื่อเฮือนเมื่อซ่านก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะพบพ้อกันใหม่ อีกคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ขอขอบคุญขอบคุณเบิดสุขุสุคน ที่เขารับเข้าชม และก็บ่ข้ามโฆษณาของบ่าวจัน ติดตามบ่าวจันตลอดพี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอคนหนึ่งหนึ่งคอมเมนต์หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์บ่มักบ่าวจันมงใดอยากให้บ่าวจันแก้ไขมงใดเนาะ บอกบ่าวจันได้เสมอเด้อพี่น้องบ่าวจันสิได้ปรับปรุงตัวเนาะเอากะมื้อนี้ไปก่อนพี่น้องเอ้ย ขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะ เบิดสุขุสุคนพี่น้อง <laughs> ไปแล้วเด้อโอ้ยผลดีขนาดพี่น้องเอ้ยผลดงมิดเนาะ อ่าจวดจวดจวดอยู่พี่น้องเอ้ย